สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการเมืองไทยมีดีอีกครั้งหนึ่งนะครับทางช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์นะครับเราเจอกันทุกวันเสาร์แบบนี้เนี่ยนะครับ แน่นอนครับว่าวันนี้เรานำเสนอสิ่งที่ดีๆอีกครั้งหนึ่งนะครับและที่ผมกำลังนั่งอยู่นี่ก็คือจักรยานจิ๋วหรือว่าจักรยานแคระซึ่งเป็นฝีไม้ลายมือของคนไทยล้วนๆนะครับ แล้วก็เป็น สิ่งที่ได้รับการพูดถึงกันอยู่มากตอนนี้ว่าสิ่งประดิษฐ์คิดค้นของคนไทยนั้นกำลังได้รับความนิยมอย่างมากทีเดียววันนี้เราจะไปติดตามกันว่า สาเหตุที่เขาคิดค้นจักรยานแคระจักรยานจิ๋วนั้นมีความเป็นมาอย่างไรนะครับก็เรายืนอยู่กับคุณ Amornchaichairat นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทช.ทิติชัยจำกัดนะครับซึ่งเป็นผู้ที่คิดค้น จักรยานแคระหรือจักรยานจิ๋วคันนี้แหละครับน่าสนใจทีเดียวว่าความเป็นมานั้นเป็นอย่างไรนะครับสวัสดีครับ
ดีครับ
อยากให้เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งว่าก่อนที่จะมาเป็นตัวนี้เนี่ยนะครับ การคิดว่าจะสร้างจักรยานแคระขึ้นมาเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากตรงไหน
อ๋อคือ จักรยานทั่วไปจะคันใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เรามองถึงพวกจักรยานล้อเดียวจักรยานกายกรรมคันเล็ก
ใช่ใช่
แต่ว่า เขามีล้อเดียวเขาจะขี่ยากมันจะล้มได้ทุกทิศทางก็เลย
อืม อืมอืม
คิดว่าถ้าเราทำจักรยานคันหนึ่งซึ่ง
ครับ
มีขนาดเท่ากับจักรยานล้อเดียว
อืมอืม
แต่จะขี่ง่ายกว่าแล้วคล้ายกับจักรยานทั่วไป
ครับ
ก็เลยเป็นจักรยานสองล้อซึ่ง
อืม
มีขนาดเล็กแต่ว่าถ้าเราใช้อะไหล่ทุกชิ้นที่เราสร้างขึ้นมาเอง
ครับ ครับ
ให้มีขนาดเล็กเราทำได้ง่ายแต่ว่าผู้ใช้จะหาอะไหล่ที่จะมาซ่อมแซมหรือว่ารักษาบำรุงรักษาตัวหลังจะยาก
อืม อ่าฮะ
เราก็เลยทำจักรยานที่
อืม
ใช้อะไหล่ทุกชิ้นที่มีในท้องตลาดทั่วไป
ในบ้านเรา
ครับ
อ่า
ก็คือหาซื้อได้ตาม
ครับ
ร้านจักรยานทั่วไป
ที่ออกมาเป็นอย่างนี้เนี่ยการสร้างสมดุลให้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคิดยังไงมันมีพื้นฐานมาจากตรงไหน
จริงๆแล้วก็ คือฐานล้อล้อหน้าและล้อหลังใช่ไหมครับ
ครับ อ่า สองข้าง
ครับก็คือทำยังไงที่จะให้คนนั่งอยู่
อ่า อืม
ในฐานล้อเพราะนั้นการที่จะกระดกหรือจะคว่ำเนี่ยจะน้อย
ครับ อ่า
แล้วก็โดยจักรยานทั่วไปแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นจักรยานแม่บ้านจะเห็นว่านั่งขี่ตัวตรง
ใช่ใช่
จักรยานคันนี้จะต้องเป็นลักษณะแบบจักรยานแม่บ้านคือจะนั่ง
อ่า
ก้มขี่เหมือนกับพวกเสือภูเขาจะทำยากเพราะว่า
อืม ครับ
โมเมนตัม
ครับ
แรงโน้มถ่วงมันจะเกินกว่าฐานล้อมันจะทำให้คว่ำได้เพราะนั้น
อืม อ่า
อานก็จะ ต้องเตี้ยกว่าแฮนด์
ครับ
เป็นลักษณะนั่งตัวตรง
ก็คือว่าต้องให้มันโมเมนตัมมันดีสมดุลให้ได้ไม่งั้นเดี๋ยวกระดกไปหน้าไปหลัง
ครับ ใช่ครับ
คุณบอลชัยครับอุปกรณ์แต่ละชิ้นที่เราเห็นประกอบอยู่ตอนนี้เนี่ย
ครับ
มาจากไหนยังไงครับ
ก็จะส่วนใหญ่แล้วก็คือเป็นอะไหล่ที่ของจักรยานทั่วไปใช้เพราะฉะนั้นก็คือสั่งจากโรงงานที่เขา
อืม อ่า
ผลิตเพื่อขายทั่วไปนะฮะอย่างพวกบันได
ครับ อืม
นะฮะพวก
อันนี้ก็มีขายปกติอยู่แล้ว
ใช่ครับของเราก็คือเราส่วนที่เราทำเองก็คือตัวถังรถ
ตัวนี้ซึ่งไม่เหมือนชาวบ้านเขาละตัวนี้อันนี้เราทำเองเลย
ครับครับ ฮะฮะแต่พวกอย่างล้อดุม
อ๋อ อืม
โซ่อะไรนี้ก็คือจากโรงงานที่เขาผลิตอยู่แล้วครับ
อืมเพราะฉะนั้นก็คือเรียกว่าง่ายเลยไม่ต้องไปพึ่งต่างประเทศอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเราผลิตในบ้านเราทั้งหมดเลยที่เราขายทั่วไปในราคาหนึ่งคันนี้ราคาเท่าไหร่
ครับ ถ้าเป็นงานพ่นสีตอนนี้นะครับ
ครับพ่นสีเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่าง
ละ ใช่ครับก็จะขายอยู่ ราวๆ1,900 ถึง 2,000 บาท
1,900 ถึง 2,000 บาท
ครับผม
อืม
ส่วนถ้าเป็นโครเมียมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก2,200 บาท
อ๋ออันนี้แพงกว่าพ่นสี
ใช่ครับงานพ่นงานชุบโครเมียมจะแพงกว่าแล้วก็อะไหล่ทุกตัวเนี่ย
อ๋อ อืม ครับ
เราจะชุบโครเมียมหมด
อ่าฮะ
ซึ่งถ้าเป็นงานพ่นสีเนี่ยอะไหล่บางตัวเป็นชุบซิงค์
อืมอืม
นะฮะชุบนิกเกิล
ครับ ครับ
อันนั้นก็จะถูกกว่าครับ
อ๋อครับท่านผู้ชมครับจักรยานแคระคันนี้น้ำหนักไม่เยอะแล้วครับ8 กิโลเท่านั้นเองนะครับยกได้สบายๆสามารถพกติดตัวไปไหนมาไหนได้ใส่ท้ายรถเก๋งก็ได้รถกระบะก็ได้นะครับไปปั่นแถวชายหาด สบายๆทีเดียวแล้วครับ นี่คือส่วนหนึ่งของรายการเมืองไทยมีดีนะครับที่นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันทุกวันเสาร์นะครับใครมีข้อมูลดีๆมีข้อเสนอดีๆหรือว่ามีสิ่งดีๆที่อยากจะให้เรานำเสนอนะครับติดต่อมาได้เขียนเป็นไปรษณียบัตรมาก็ได้นะครับที่ตู้ปน9ปนจมีนบุรีกรุงเทพ10510นะครับวันนี้รายการเรานั้นเวลาหมดแล้วครับขอลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ